สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายวินพาเลาะนะครับ วิวแปลกตาไหมครับวันนี้ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ เพราะว่า พายุมันเข้าฝนตกทุกวี่ทุกวันเลยนะครับ ก็ ไม่ได้ไปไหน เพราะวันนี้มีโอกาส พาทุกท่านมาชม สวนกาแฟนะครับ ก็ มีภารกิจครับวันนี้จะต้องมา เล็มกาแฟที่ สุกแล้วนะครับ ก็อย่างนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มจะสุกแล้ว เนี่ยครับก็จะต้องมาเก็บ กาแฟแบบนี้ครับ ที่สุกแล้วแดงแดงนี้ ก็ ที่สวนก็เป็นพัน พันอะไรนะโรบัสต้าโรบัสต้านะครับ ลืม ก็พร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมเลยนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการลองเก็บนะครับก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรตะข้องเหรอ แบบนี้แล้วก็มีสะพายเดี๋ยวเราให้พีพีเซนพีเซนเตอร์พีเซนเตอร์ ลองทำให้ดูนะครับว่าใช้ยังไง นะ เหมือน ตะกร้าหน้ารถ <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็โน้มกิ่งลงมาแล้วก็เก็บ เก็บได้เลยนะลองสาธิตการเก็บนะครับ ก็ถ้าเป็นแดงทั้งกิ่งแบบนี้เราสามารถลูดได้เลยนะครับ เราก็ลูดลงมาได้เลย เราไม่ต้องเก็บทีละเม็ดโอ้มดแดงไอ้มดดำเยอะ ถ้าแดงอย่างเงี้ยนะครับแดงแบบนี้เราก็ลูดลงมาได้เลย โน้มโน้มกิ่งเข้ามาได้นะแล้วก็ลูด ก็เข้าไปอยู่ในนั้นเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น แดงบ้างเขียวบ้างเราก็เลือกเอานะครับเลือกเลือกที่แดงๆ เก็บไป ที่เขียวแล้วก็ปล่อยเอาไว้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่า เล็มกาแฟ <laughs> ยังไม่ได้เก็บจริงจังช่วงนี้ สุกพร้อมกันหมดน่าจะประมาณ ปลายปลายธันวานู่นนะครับช่วงช่วงใกล้ๆปีใหม่ แต่ละปีมันก็จะไม่พร้อมกันนะครับบางปีก็จะ เก็บได้ตั้งแต่ตุลา อยู่ที่ ฟ้าฝนนะครับ บางปีก็ล่าไปยัน ขึ้นปีใหม่ไปแล้วเป็นมกรากุมภานู่นเลยครับ สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์เก็บกาแฟอีกชิ้นหนึ่ง พวกเราเรียกว่าสะดุ้งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครไปสะกิดจนมันสะดุ้ง ก็ ทำง่ายๆครับผ้า ผ้า ตะข่าย แล้วก็เอามามัดกา ไม้ไผ่เหลานะครับ ทำโค้งๆเพราะเวลาเก็บก็จะได้ง่ายกว่า ที่เป็นอันนู้นเขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นแบบนู้น <laughs> ไม่ใช่ อันนี้มันแบบส่วนบุคคลเล็กๆต้องไปเก็บ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ศัตรูตามธรรมชาติของเรานะครับ ไม่ใช่ศัตรูตามธรรมชาติของต้นกาแฟแต่เป็นตามธรรมชาติของคนเก็บ กระเก็บแท้ เป็นรังเลยเราก็ต้องบุกรังเขานะครับ อยากได้กาแฟก็ต้องบุก แล้วเราก็ต้องเก็บ สำหรับดอกสีขาวๆเนี้ยคือดอกกาแฟนะครับ นี่นะครับ เราจะดูได้เลยว่าปีหน้ากาแฟเราจะดกไม่ดกก็ดูจากตรงนี้นะครับ ข้อต่างๆตามใบเนี่ยครับก็คือ ดอกกาแฟที่ก็จะ เติบโตเป็นผลนะครับในปีต่อไป ก็ดอกพวกนี้จะไปเป็นลูกสามารถเก็บได้ประมาณ เดือนพฤศจิกาธันวามกราของปีต่อไปเลยนะครับ ก็เวลามันออกดอกพร้อมๆกันหมดนี่ก็จะหอมมากๆเลย ก็ ต้องบอกว่าโชคดีนะครับเพราะว่าที่หน้าสวนน่ะก็จะมีลำธารสวยๆแบบนี้นะครับ เวลาหน้าน้ำก็ พอได้แช่ ได้แช่ได้ ล้างตัวนะครับเพื่อความเย็นสบาย ลงไปนู่น แต่ก็เป็นแค่ ธารน้ำตกเล็กๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ